ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาฮอดเติง สวัสดีครับ
เดี๋ยวป้าไปซื้อได้กิน
ครับ
มาต้มกำลังต้มน้องว่า
เอาเสร็จละ สวัสดีครับลุง
มึงในจักรยานป้าก็ไปเด้อมึงในจักร
เบิ่งสภาพมึงเจ้าเบิ่งสภาพดู
เบิ่งดูจักรยานหน่อย ไปหมด
เออ
จักรยานเก่าออกก็ได้ภาษาจักรยานสิกัน
ว่าท่านแล้วเนาะ
มาท่านเลยเอายัง
นั่นล่ะ
มีเยอะสามเดี๋ยวมีเยอะสามนี่ใส่
ฮะ ซื้อไว้ให้ตาบ้าน
แม่มาพอดีคุณแม่มาพอดี ใช่ล่ะ เห็นแม่ป้าพุ่น แม่ใช่ล่ะโอ้คุณเอ๋ใหญ่ นั่งอยู่
เป็นยังไงเว้ยสรุปแล้วสรุปอีก
เราซื้อแล้ว
ไอ้จนมันมีน้ำตาพุ่นเราเนาะว่า
เอาอันใดที่เกิดมันก็เกิดเป็นป้าน้อยสวัสดีค่ะ อันใดมันสิเกิดมันก็สิเกิดตัว จังไหนเขาก็ทำใจไป
มันถามมาได้เงี้ยพยากร
ตะกี้เห็นแต่ไทยเพิ่นบัดนี้มาพ่อไทยเจ้าของบัด
คนละทางเลยเนาะคนละทางเงินแม่
เนาะ
มาพ่อเขาก็ของโอ้ยสนองวินเลย
ไป
ใช่ล่ะนั่น
ยางเข้าไปได้บ่ได้
เบิ่งสังกะสีเบิ่งเด้อ เบิ่ง ใช่ล่ะอันนี้ ครับ จำได้บ่บ้านสาวน้อยเก่าเจ้า ฮะ บ่เป็นหยังดอก
พี่น้องบ่ธรรมดา ไล่สดได้บ่
ได้บ่เป็นหยัง จะไล่สดบ่ มาเดี๋ยวถือกล้องเดี๋ยวถือกล้อง ได้เบิดล่ะ ได้เบิด ไม่ยากไปพี่ก็ได้
เดี๋ยวให้ลูกตู้มาก่อนสิให้ไล่สดให้
เออจังไล่ก็ได้
นี่นก
เอามา เอามาจะถือให้
ของเป็นยังไงเนาะตอนนี้ของ
ของนั่นยังดีอยู่นั่น
นี่ เออ คือบ่ใหม่อ่ะ
นั่นเดียว
เนาะ
อันนี้ก็บ่ใหม่นี่ข่อยเอาออกจากนี่ไปหลวงพ่อเบิ่ง
โอ้หม่องทางนี้บ่ใหม่ตัวนี้
บ่นี่นี่เห็นบ่นี่
แล้วผู้ใหญ่บ้านเรายกใส่เบิ่งใน YouTube
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นยกใส่
อันนี้เป็นอันลูกอันแม่ป้ากับพ่อลุง มึงในหอดบ่ใหม่แม่พี่น้องมึงดูพ่อลุงของยังดีๆคือเก่าอยู่ตู้แล้วก็ดีๆคือเก่าอยู่หอดบ่ใหม่
กับรูปล้อเก่า
นี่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 รูป
หลวงในหลวง
เออ
นี่รูปใหญ่ผู้ใดเอาไปแล้ว
อันนี้รัชกาลที่เก้า
อันเดีเอาไปไปแล้วยัน
เออนั่นล่ะล่ะ
อีพ่อหลวง
พ่อหลวงตายบ้างเพิ่นตายแม่ป้าไป
เออ
เขาถ่ายรูปนำแม่นี่เพิ่นยังดีๆ
คือเก่าอยู่
เออบอกให้เพิ่นฟังแต่บอกออกข่าวน่ะนี่รูป
ครับ
อันนี้คือเก่าอยู่หอดบ่ใหม่ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา พี่น้องคุณได้แม่หัวจะมาถึง
อืม
หัวจะมาหอด
พระคุณเจ้าครับญาติน้ำวงศาเป็นลูกไส้บ้านข้างข้ามไปทางพุ่นลูกแม่ป้า
เป็นบ้านของ
พระชัยสยาม
เป็นบ้านของแม่ประสาน
ครับนั่น
พี่สาวของผู้ที่สองของอันผู้ที่สามเนาะ
ผู้ที่สองนั่นล่ะต่อกัน
ผู้ที่สามไม่ใช่ใครแม่ปลาไข่แล้วก็แม่ปลาดอกไม้อันนี้
อันนี้ ซ้ำลูกสาวหลาตัวนี้
เอออันนี้แม่ประสานเป็นลูกสาวหลา
ยายมากกว่านั่นล่ะ
อันนี้อีกหลังหนึ่งเพราะว่าติดกันกับของแม่ป้าดอกไม้
เราไปเบิ่งบ้านสาวน้อยเจ้าดูมัน
มาเบิ่งหลังเก่าบัดนี้
บ้านสาวน้อยเจ้าบ้านก่อตั้งสาวน้อยเจ้า ระวังแต่ตะปูน่ะเอาแม่ป้า
บัตรจุดใจแห่แฟ่ใส่บืออยู่นี่เบิ่งเนาะ
ครับ
พี่น้องเอ้ย
นมัสการเด้อพระอาจารย์
โอ้อันนี้ก็ไม้
ค่อยๆย่างเด้ออย่าไปต้องมันสิ <laughs> อันอื่นมันสิคูลง ครับค่อยๆไปครับท่านแม่
อันนี้บ้านสาวน้อย
นี่ล่ะหลังนี่ล่ะ ตะกี้มันเป็นเฮือนใหม่เนาะ
ตะกี้เฮียนไม้หลังสาวน้อย ที่มาจากอันแม่สุภาพมาอยู่ใหม่ๆกับมาอยู่น้ำปูน้ำยามาอยู่หม่อง
น้ำแม่ป้าเนาะน้ำปูน้ำยาเนาะ
บ้านหลัง บ้านหลังน้อยๆบัดนี้ก็เลยย้ายออกไปจากนี่เราไปอยู่หม่องปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าหลังนี้บ่ใหม่บ่ใหม่มาฮอดพี่
นี่ล่ามมาอยู่
ล่ามมาอยู่แต่ว่าก็
เอาท่าน
บัดอีแอวมันคือได้ยิน
เออบ่เอาท่านมาแวงดอก
ก็เสียหาย
เขาก็เสียหายหมองหลังคาหมองหยังดิ
เสียหาย
เออ
นั่นคือหลังนี้หลายกว่าอันนี้ใครได้
โอ้แต่ว่าของแตนนี่มันของแตน
แต่บ่อันนั้นกับผลกระทบด้านข้าง สายยางสายพวกอันนั้นกับต้องเบิ่งว่าปูนต่อไปมันสิแตกสิแหงจังได
นี่แหละอยากให้ถ่ายรูปแต่นี่ละออก
ครับ
เพิ่นออกทีวีเพิ่น
โอเค
ไฟใหม่บ่เป็นหยังเนี่ย
เออ
โอ้ยไฟใหม่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
โอ้ยมาของน้ำว่ากันมาส่งหยุดว่างสงกรานต์
ครับ
หลังนี้คือกระทบแน่นิดหน่อย
ใช่ล่ะ ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับจำได้บ่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านตรงเฮียนหมองนี้
เออ
ที่
อันนี้มันเป็นเฮียนหลังที่
งวยลงนี่แหละสูง
คุณได้แม่มาอยู่
ผมตกเฮียนๆครับ
มาอยู่ใหม่ มันเป็นเฮียนแบบว่าเฮียนสมัยเก่า
เดียว
เฮียนอัน
เออ
ตึกชั้นเดียว
เออ
บ่แม่นดอกแม่นตึกดอกเฮียนไม้ชั้นเดียวเขาเรียกว่า
สั้นเดียวมาอยู่ผ้าลูกผ้ามาอยู่ใหม่ๆมาอยู่ข้างยาใกล้ยา
เสา
บัดนี้ก็เลยย้ายออกไปอยู่พุ่น ปัจจุบันนี้อยู่ริมบึงพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่หลวงพ่อยังดีๆ คือเก่าอยู่ พระเจ้าอยู่หัว สาธุ เพิ่นรักสมรักษาดีบ่
คุ้มครองลูกหลาน
คุ้มครองลูกของหลาน
คนบ่เป็นหยังก็ดีล่ะแม่ป้า
คนบ่เป็นหยัง เป็นแต่เฮียนก็ซ้ำหัวพ่อแม่ป้า ว่าตั้งแต่เฮาบ่ตาย ว่าแต่เฮาบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย บ่เป็นหยัง อันใดเฮาก็กู้คืนมาได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ซอยเหลือ เพิ่นก็สิซอยเหลือเจือจุนคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็สิเหลือตูนสงสารอยู่ดอก แฟนคลับเฮาหลายอยู่ เอฟซีก็ได้ เพิ่นสิซอยอยู่ดอก
เอ้า มื้อวานเด้
อยู่กับมา
มื้อวานลูกชายหล่าเด้ เขาตั้งต้นไว้
แม่เบิ่งคลิปอยู่ เบิ่งคลิปอยู่
ตั้งต้นไว้ 30,000
ตั้งต้นไว้ 30,000
เอ้ย เบิ่งแน่
ลุงโจ
ก็สิซอย
พระเจ้าอยู่หัว
สิซอยแล้วก็เพิ่นก็ไปเปิดบัญชีไว้
พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นซอยคักซอยแน่บ่
เพิ่นก็
ซอยเบิ่งแน่
เพิ่นเมตตาสงสาร เพิ่นเห็นใจ เพิ่นก็สิมาซอยเฮาคือเก่า
เพชรลำเพลินก็สิ
ค่ะ
สิจัดคอนเสิร์ต
เออ
แล้วก็สิตั้งบัญชีไว้แล้วก็คือกัน เดี๋ยวสิแจ้งรายงานสดพี่น้องมื้อแลง
เฮา
ของเพชรลำเพลิน
เฮายังคอยแจ้งรายละเอียดขั้นตอนต่อไปเนาะ
สำนักงานเองเนาะ
ครับ ผมสิมาเฮ็ดคอนเสิร์ตอยู่นี่ล่ะ ประมาณวันที่ มื้อวันเกิด
เอา มีหยังขั้นตอนต่อไปเฮาจะ
สิวันที่ 16
แจ้งให้พี่ให้น้องเฮาได้ทราบรายละเอียดเนาะ
มันได้มาช่วยกัน
ครับผม
ว่าแต่ให้แม่ป้าอยู่ดีมีแฮง บ่เป็นหยังดอก เอา
สาธุ
บ่เจ็บบ่จน บ่ไข้บ่ป่วย
บ่ไปบอกบ่ฮู้ทางเด่นนี่ไปบอกนี่
จ้า
เอ้า บ่ฮู้จังได๋ เฟซเขาลงกันบึ้มๆ อยู่
บ่ได้เล่นเฟซจัก
บ่ได้เฟซจักเทื่อ
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
บ่นี่เปิดเฟซกับบึ้มเดียวกับมาเลย
อันนั้นก็เป็นหลานชายของอันพ่อใหญ่สงกรานต์ นำวงศาเด้
ลูกอ้ายเพิ่นเนาะ
ลูกพี่ชายใหญ่
ลูกพี่ชายเพิ่น
อยู่บ้านนั่นหยังก่อ
ตอนนี้อยู่วัดใดก่อครับ
อยู่วัดใดก่อ
วัดป่าหนองหาด
วัดป่าหนองหาด
หนองหาด
อำเภอโกสุม
หาดทรายทองนั่นบ่
เออ นี่รอบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ใกล้นี่นะ
บ้าน
โอ้ บ้านหนองหาดนี่ ยางหินชัยแม่
หนองหาด วัดอยู่วัดป่า
บ้านดอนกอย ยางหินชัยขึ้นไป
ลาวไปอยู่หั่นหลายปีแล้วพี่น้อง
แม่นแล้วอยู่หั่น
บวชบ่ทันสึกจักเทื่ออยู่
บวชแต่เป็นออกโรงเรียนเนาะ
บวชตั้งแต่เป็น <laughs> จักปีก็บวช
สิบ่แป 30 พรรษาแล้ว
24 25 นี่ละ
พุ้นน่ะ
24 25 ปีแล้ว จนว่าเป็นระดับหยังล่ะบ่
พุ้นน่ะ เก่งจีแล้ว
มันก็เอิ้นคือเก่าล่ะ
มหาเถระ
มหา
นาวงศาเด้ครับเนี่ย อันนี้นาวงศา
เด้ นาวงศาเด้
นาวงศา
มีเราผู้เดียวเด้
เพิ่นได้ออกทีวีนำหลายให้ โอ้ย สาธุ
พี่ชายก็บวชโดนก็ได้เป็นพยาบาล
เฮียนหลัง ไปเบิ่งเฮียนหลังขันของแม่ป้า
เอาย่างไปป่าดอกไม้บัดนี้ ย่างไปทางพี่ เจ้าบ้านเราขายยากรับแขกอยู่ทางนั้น ครับ นมัสการเด้อ
ไปตลาด ขอบคุณเจ้า ไปซื้อเอื้องมาสิต้มสู่น้องไผกินพะนะโห
นี่ระวังแต่เหยียบ โอ้ย แสดงปัดแปลนแล้วตัวนี้ นี่ เออ ดีแล้ว พอได้ย่าง
ว่าผู้ใหญ่บ้านยังเหยียบตะปูอยู่เด้
มันก็อยู่ใกล้กันเนาะ
โอ้
มันอยู่ใกล้กัน มันก็ลง
ครับ
เขาล็อกนี่ล่ะ แล้วเหยียบตะปูแล้วดึงออก
แม่นครับ
ไปไหม 3 โมงแลงว่ะ
ปูจะว่าจะปูจะรุ่นเก่า
เบิ่งสภาพรถคู่ใจพ่อใหญ่รัก
รถไฟรถโน่ตัว
รถโน่แล้ว
อันเพิ่นต่อๆแต่ๆไปซุมื้อซุมื้อนี่ป้าดพี่น้องมึงดิ
แม่น
ย่ำเดี๋ยวเบิ่ง ย่ามมื้อเช้าย่ามมื้อแลงแม่นย่ามมัน คุณนายแม่มาตั้งแต่ไปล่ำกับเล่ากับเอื้อนใส่นี่แต่กี้ก็มีพอลุงหลัดเนาะพอลุงหลัดเราก็หัวแต่มาเสียบางบ่กี่เดือน
ครับ ครับ
บัดนี้กับแม่ป้ากับพ่อลุงเราก็นั่งอยู่นี่ ล้างมือเพิ่นก็กินข้าวล้างมือเพิ่นก็เอื้อนใส่น้องไผ่มามามา บัดนี้เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ตลอดล่ะ
ครับ
อันนี้เป็นในบ้านเพิ่นทางนั้นก็เป็นครัว อันนี้คือเป็นเฮียนหลังเก่าตั้งแต่พุ่นล่ะแต่พอแต่ปู่แต่ย่าอยู่พุ่นเนาะ
ครับ
เฮียนแม่ป้า
เออ
แต่เฮียนแม่ป้าหลังนี้ บัดนี้เลยมันยังไม่อยู่เฮียนหลังเก่า
เออ อันนี้เป็นเฮียนหลังเก่าตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า
แต่หมู่
มามา
ว่าท่านได้กินฮอดข้าวง่ายเลยสิไอ้ลูกกูไปซื้อแนวกิน
มากินน้ำหมูปลากันเลยหรอมั้ง
ยังวะ เออ นี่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 รถสาม
เพิ่นสิกำลังอันเฮ็ด อาหารให้พระคุณเจ้า
เออเหลือแต่ซาก
สวดมนต์อยู่ตอนพ่อลุงรัดเราเสีย
ปาด
งามนั่นเด้
ไปอยู่ในตู้หมดแล้วนี่เอาไว้ตู้แม่ให้มาแยกคุณไปยิบเขาไว้ย่างดีมามันไง
เออ
เอามาใส่ตู้ไว้เอ้ยลองเอาไปเลยยัง
ให้แล้ว
เจ้ามาก่อนเสียดายชุดเจ้าแม่
เออสุดหัวแต่เสือยล่างแล้ว
นี่เดี๋ยวตู้นี่นะ
มาท่านได้ลูกไปมาท่านได้ลูกไปวัดจ้ำ
บ่ ให้เรายิบให้นั่นมามันผืนใหญ่มาเสียโอ้ยสินนั่น
เบิ่งนี่
ไม่ป้า
โอ้ย
เออ
ใหม่ก็ใหม่ก็ใหม่แน่มึงในแผงรถไฟฟ้าก็ใหม่เบิดรถมอเตอร์ไซค์ก็ใหม่เบิด
น้องกระต่ายนี่จากแล้วบัดนี้กันย่างน้องไผ่
จะอ่อนแต่เพิ่นนี่ล่ะรักษา บ่ได้ใหม่
มันได้มึงได้ใหม่ก็ใหม่แน่
พี่น้องเอ้ยถ้าลูกเห็นเพิ่น
เอา เป็นยังไงแม่ปะกำลังใจกำลังใจครับ
กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เมตตา